รายการประเภทนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ภาวะโลกร้อนถือเป็นปัญหาสำคัญอีกปัญหาหนึ่งนะครับที่หลายฝ่ายพยายามหาทางออกกันอยู่ในปัจจุบันนี้สำหรับประเทศไทยเองนั้นยังมีชุมชนอีกชุมชนหนึ่งที่สามารถค้นพบศักยภาพด้านสิ่งแวดล้อมที่มีอยู่ในตัวเองทำให้พวกเขานั้นสามารถพัฒนาตัวเองจากชุมชนที่ไม่มีอะไรเลยในอดีตกลายมาเป็นศูนย์เรียนรู้ที่ให้อะไรมากกว่าโลกร้อนกับชาวตำบลอุโมงค์จังหวัดลำพูนในรายการจุดประกายสัปดาห์นี้ครับ อาจารย์วิโรจน์สวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โหเดินมาสำรวจเส้นทางมาตรงนี้ครับ
อ๋อครับ
อุโมงค์สมชื่อจริงๆนะครับที่ตำบลอุโมงค์นี่
อ๋อ
ได้ยินมานานแล้วว่าอุโมงค์เนี่ยลดโลกร้อนได้แต่ว่าพอไปเห็นปุ๊บตอนแรกคือเข้าใจว่าเป็นอุโมงค์ต้นไม้เนี่ยแหละมันช่วยลดโลกร้อนแต่จริงๆดูไปดูมามันน่าจะมีอะไรมากกว่านั้นหรือเปล่าครับ
อ๋อ ครับครับ ครับ อ๋อ คือมันเป็นกิจกรรมเมื่อก่อนเนี้ยเทศบาลอุโมงค์เนี่ยเราไปทำโครงการ
ครับ
หนึ่งเป็นโครงการลดเมืองร้อนด้วยมือเรา โครงการลดเมืองร้อนด้วยมือเราเนี่ยเป็นโครงการที่เราจะสร้างความรู้สึกดีๆเจตนคติที่ดีให้กับเยาวชนให้กับประชาชนให้กับทุกคน
อืม ครับ
ให้รู้ว่าขณะนี้โลกของเรามันป่วยโลกป่วยเนี่ยเพราะคน
ครับ
ถ้าจะให้โลกหายป่วยก็ต้องคน
อืม
เราจะรวบรวมกิจกรรมทั้งหมดเนี่ยไปไว้ที่ศูนย์อุโมงค์ลดโลกร้อน
อ๋อมีศูนย์เรียนรู้ด้วย
ครับ ถูกต้องครับเป็นศูนย์เรียนรู้
ครับ
ให้เรียนรู้ให้เป็นรูปธรรม แล้วไม่ยาก
งั้นไหนๆมา
เดี๋ยวผมจะพาเข้าไป
ถึงนี่ทั้งทีต้องขออนุญาต
ใช่เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปครับจะพาเข้าไปนะฮะจะพาเข้าไปเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
เป็นนักเรียนกับอาจารย์นิดหนึ่งใช่ใช่ไหมครับ นี่ดูเหมือนห้องรับแขกนะครับ
นั่งเรามานั่งที่ห้องรับแขกเลยนั่งห้องรับแขก
อ๋องั้นนั่งที่ห้องรับแขกก่อนครับเชิญครับโอเค
โซฟาที่เรานั่งนี่ก็เป็นเรื่องของภาวะโลกร้อนนะ ให้เขารู้ที่มา
ทั้งหมดนี่เลยเหรอครับ
คือส่วนใหญ่เนี่ยโซฟานี่มันทำมาจากหนังเทียม
ครับ
หนังเทียมเนี่ยมันมีสารตัวหนึ่งเขาเรียกสารโพลีโพรลิเนต
อ่า
ใครสะสมในร่างกายบ่อยๆเนี่ยสัก20
ชื่อ
ปีนั้นเป็นมะเร็ง
ชื่อเรียกยากไอชื่อยากๆนี่นะที่มันอยู่ในโซฟาหนังเทียมเนี่ยนะครับ
นี่นะถูกต้องถูกต้อง ทั้งหมดเลยเนี่ยอย่างอาคารนี้เหมือนกันเนี่ยเราจะบอกเลยเนี่ยเราจะใช้น้ำเราจะเปลี่ยนเสื้อผ้า
ครับ เครื่องดื่มเสื้อผ้าของใช้ต่างๆมาจนถึง
ใช่ใช่ แม้แต่อย่างเงี้ยถูกต้อง
ของตกแต่งที่เราเห็นอยู่ตรงนี้ครับ
ทั้งหมดเนี่ย ล้วนแต่ทำให้เกิดภาวะโลกร้อนทั้งนั้นเพราะสารโพลีโพลีเนตเนี่ยมันเป็นเม็ดโฟม
ทั้งนั้นเลย อ
นะเพืราะฉะนั้น
ม
อาคารหลังนี้ทั้งหมดจึงจะบอกว่าวิถีชีวิตของคนปัจจุบันเนี่ยทำลายธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอย่างไรที่เราอยู่สุขสบายทุกวันเนี่ยทำลายหมด
ครับ ทำลายหมดเลยนะ
ทำลายหมด
อ่า
เราเปิด
โอ้ยหน้าตาน่าทานทั้งนั้นเลยนะครับ
หน้าตาเอาอย่างนี้อาหารประเภทนี้เนี่ยเรากำลังจะบอกว่าอันนี้เป็นอาหารฟาสต์ฟู้ดเป็นอาหารจานด่วน
ครับ อ๋อเป็นจานด่วน
แต่ข้อเท็จจริงคือกินโรคด่วน
กินโล่งด่วนด้วย
กินโรคด่วนเหตุผลก็คืออาหารประเภทนี้เนี่ย
อ่า
เนื้อทั้งหมดเนี่ยมันเป็นเนื้อที่เปลี่ยนแปลงพันธุกรรม
ครับ อืม
ฟาร์มปศุสัตว์ทั้งหมดเนี่ยถ้าจะทำพวกนี้เนี่ยอย่างน้อยต้องตัดต้นไม้ทิ้งอย่างน้อย200ไร่คือก็ถึงจะทำฟาร์มปศุสัตว์มาตรฐานได้เอาตัดต้นไม้ทิ้งแล้ว
ครับ
ยกน้ำกินแก้วหนึ่งน้ำแข็งที่อยู่ข้างในเนี่ยเวลาโรงงานผลิตน้ำแข็งมันผลิตก๊าซเอฟเป็นก๊าซที่ทำให้เกิดภาวะเรือนกระจกสูงสุด บ้านหน้าตู้เย็น
ตู้เย็น ทุกส่วนใหญ่ละผมว่ามีทุกบ้านโดยเฉพาะในเมือง
ที่สำคัญก็คือคนมีแค่2คนมีตู้เย็นใหญ่ๆยิ่งใหญ่เท่าไหร่ก็ยิ่งผลิตปรากฏการณ์เรือนกระจกมากเท่านั้น
ครับ อืมแล้วอย่าง
ตู้เย็นนี่เหมือนกันเนี่ยกระติกน้ำร้อนเนี่ย
ครับ
เราทาดำๆไว้เพื่อให้รู้ว่าเฮ้ยไอ้นี่มันตัวร้ายเนี่ย
อ่า ไม่ดีนะ แต่ก็เห็นใช้กันนะ
สถาบัน หน่วยงานต่างๆเนี่ย
ครับ
มันเขาแล้วมันมี มหาวิทยาลัยหนึ่งมาที่นี่ท่านอธิการผมก็บอกท่านอธิการที่ห้องท่านมีไหมเขาบอกมี
อืม
ผมก็ถามว่าอธิการกินน้ำร้อนเนี่ยจากกระติกเนี่ยวันละกี่แก้วเขาบอกวันละแก้วเดียว
วันละแก้วครับ
ผมก็บอกแล้วท่านให้ลูกน้องท่านเสียบไว้ยังไงเขาบอกเสียบไว้ทั้งวันเลย
อ่า เสียบไว้ทั้งวันเลยครับ
ผมก็บอกข้อมูลว่าท่านเสียบเนี่ยมันกินเสียบปุ๊บเนี่ยมันกินไฟเท่ากับเปิดไฟหลอดตะเกียบ50หลอด
หลอดตะเกียบแบบเนี้ยอย่างเงี้ยนะครับ
หลอดเนี่ยครับหลอดตะเกียบเนี่ยถูกต้องครับ50หลอด
กระติกน้ำร้อนอันเดียวเนี่ยนะ
เปิดตั้งแต่8 โมงถึง4 โมงเย็นให้ท่านกินแก้วน้ำแก้วน้ำอุ่นแก้วเดียว คุ้มไหมครับเนี่ย
อืม
ไม่คุ้ม
ไม่คุ้มอย่างแรงเลยนะครับ
เราก็แสดงว่าเราใช้ไฟฟ้าค่อนข้างเยอะคราวนี้ไฟฟ้ามันก็จะไปเกี่ยวพันกับอ๋อมันมาจากพลังงานน้ำมันมันเกิดจากการใช้น้ำมันมันเกิดผลิตก๊าซ
ครับ อ่า คือมันก็เป็นต่อไปเป็นลูกโซ่
มันเป็นวัฏจักร
อ่า
บ้านหลังนี้ก็เลยจำลองไว้ เมื่อกี้ไปดูห้องปัจจุบันมาแล้วนะวิถีชีวิตน้องชัย
ใช่ ครับ
กับผมมันเป็นอย่างเงี้ยวันนี้เราลองมาดูวิถีชีวิตคือเรา
ตรงนี้ก็คือเป็นแบบจำลอง
ถูกต้องฮะเราสร้างแหล่งไว้สองแหล่ง
ครับผม
แล้วเรามีแหล่งจำลองความจริงก็ไม่จำลองนี่เคยเป็นวิถีชีวิตของคนอุโมงค์จริงๆบ้านของคนอุโมงค์ในสมัยก่อนเนี่ยเขาจะสร้างใต้ถุนสูง
ครับ
เพราะว่ามันอยู่ข้างริมแม่น้ำปิงน้ำขึ้นยังไงก็ไม่มีปัญหา น้ำอันนี้กันน้ำท่วมได้
ก็คือเพื่อป้องกันน้ำท่วมละ
คนอุโมงค์เนี่ยพื้นที่เนี่ยเขาจะปล่อยเป็นดินกว้างๆในภาษาเมืองภาษาทางเหนือนี่เขาเรียกว่าข่วง
ครับ ข่วง
เพราะว่ามันจะเป็นการนวดเท้าด้วย
อ๋อ
เวลาเดินปล่อยเท้าเปล่าเนี่ยสบายสุขภาพดี
ครับผมก็เป็นธรรมชาติบำบัดไปในตัว
ใช่เลี้ยงวัวเลี้ยงควายมีเป็ดมีไก่เป็นวิถีชีวิตที่
ครับ บริษัท คือ ทุกสิ่งทุกอย่างสามารถเกื้อหนุนกันได้ว่างั้นเถอะ
ถูกต้อง ใช่ใช่ จะกินไข่กินที่นี่ไม่ต้องไปซื้อที่ร้าน
ครับ ปลูก
ถ้าไปซื้อที่ร้านเราสตาร์ทรถเครื่อง
ครับ
ผลิตก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์
เสี ยเงินละเสียเงินไม่พอ
ใส่ถุงพลาสติกเอามาอีกแล้วเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นวิถีชีวิตพอเพียงเนี่ยคนอุโมงค์ก็เลยต้องเอามาเปรียบเทียบว่าปัจจุบันเนี่ย
ครับ
กับวิถีอย่างเนี้ยเนี่ยจะรักษาโรค
ครับแต่ทีนี้วันนี้เราก็ไม่สามารถเปลี่ยนบ้านให้กลับไปเป็นเหมือนเมื่อวานได้ใช่ไหมครับแล้วแบบนี้เราจะมีวิธีในการปรับใช้ประยุกต์ใช้ยังไงครับอาจารย์
ใช่ครับ เป็นคำถามที่ดีมากใจคือหลายคนเนี่ยพยายามถามว่าเฮ้ยผมกลับไปอย่างนี้ไม่ได้
ฮะ
ไม่ใช่ให้กลับไปอย่างนี้
ครับ
แต่กำลังจะบอกว่าเอาวิถีชีวิตอย่างนี้ไปปรับใช้
ครับ
ไปปรับใช้เช่น รถยนต์
ครับ
ถ้าเราไม่จำเป็นใช้ก็ไม่ต้องใช้ หลายคนเนี่ยที่โชว์ความมั่งความมีไปทำงานใกล้ๆประมาณสัก2 กิโลก็ขี่รถยนต์ไป
ครับ
ขี่รถยนต์ไปนี่อันที่หนึ่ง อันที่สองพลังงานไฟฟ้าที่เราเปรียบเทียบมาให้เมื่อกี้ที่ชัยเห็นที่น้องชัยเห็น
ครับผม
สังเกตว่าคือเราเปิดแอร์เราใช้ตู้เย็นใหญ่ๆไม่จำเป็นต้องเป็นอย่างนี้แต่ปรับแล้วก็ปรับใช้วิถีชีวิตแบบพอตัว
ครับ
พอตัวเนี่ยมันจะตรงกับคำว่าพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
อ๋อครับ
ซึ่งเรามีแหล่งเรียนรู้อย่างเนี้ยเป็นพื้นที่จริงๆในตำบลเรานะ
ถ้าคนจากที่อื่นอยากจะมาเรียนรู้วิถีชีวิตของคนอุโมงค์ได้ไหมครับอาจารย์
ใช่ได้ครับได้
คืออย่างที่เห็นได้ชัดๆเลยนะครับอย่างที่ผมมาคุยกับอาจารย์ตรงนี้ได้เห็นภาพเปรียบเทียบได้เห็นอะไรเงี้ยมันทำให้เราเห็นว่าจริงๆแล้วเรื่องโลกร้อนกับชีวิตเราเนี่ยมันใกล้กันมากขนาดไหนนะครับ
ครับ ใช่กันถูกต้องใกล้ตัวมากครับ
ใช่ซึ่งตรงนี้ต้องขอบคุณอาจารย์วิโรจน์มากครับที่อุตส่าห์มาพามาดูแล้วพามาให้แง่คิดดีๆกับเราขอบคุณมากครับ
ครับผมครับด้วยความยินดี ด้วยความยินดีครับ ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับหลังจากที่เราได้เห็นวิถีชีวิตของชุมชนชาวอุโมงค์ที่มีมาตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบันแล้วนะครับในช่วงหน้าผมจะพาคุณผู้ชมลงพื้นที่นะครับไปดูว่าพวกเขามีการเอาปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันอย่างไรติดตามชมครับ ลุงแดงสวัสดีครับ
โอ้หวัดดีหวัดดีลูกหวัดดี
สวัสดีครับทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
พอดีลุงกำลังจะเก็บ ปุ๋ย
ปุ๋ย
เตรียมปุ๋ยคอกปุ๋ยมักที่
อ๋อ อ๋อปุ๋ยคอกเหรอครับหน้าตาเป็นอย่างเงี้ยเหรอครับ
ปุ๋ยคอก นี่ครับปุ๋ยคอกปุ๋ยคอกปุ๋ยคอกมันคือมูลสัตว์นะฮะที่เราถือว่าเป็นต้นทุนอยู่ใน
อืม อ๋อคุณมูลสัตว์ ครับ
ชุมชนเราอยู่แล้วอะฮะ
ก่อนอื่นครับอยากให้ลุงช่วยเล่าให้ฟังหน่อยว่า ชาวอุโมงค์เนี่ยเขาปลูกอะไรเขาทำอะไรกันบ้างเกี่ยวกับเกษตรกร
จะมีการทำนาทำไร่ทำสวน นะครับปลูกพืชปลูกผักตามวิถีชีวิตตามความเป็นอยู่แบบดั้งเดิม
ครับ ฮะ ครับผักอะไรที่ขึ้นชื่อครับ
มันจะคือเป็นผักที่ขึ้นชื่อตรงนี้เราก็เป็นแหล่งผลิตที่ใหญ่ที่สุดก็คือกะเพราหัวละพา
กะเพราโหระพาอืม
ครับกะเพราหัวละพาแล้วก็มีกวางตุ้งคะน้า
ครับ
ขึ้นช่ายตุ้งช่าย สลัด
อืม
นะฮะคือมันจะมีเกือบทุกอย่างมีต้นหอมมีกระเทียม
ครับ ทุกอย่างจริงๆด้วย ทุกอย่างจริงด้วย
มีเกือบทุกอย่างครับมีพริกมีอย่าง
ครับผม อ๋ออย่างด้านหลังนี่ก็คือไร่
เพราะว่า ครับ
เขาเรียกเวลาเป็นสวนผักแปลงผักของลุงเอง
เป็นสวนผักแปลงผักไม่ใช่ของลุงคนเดียวเป็นของกลุ่ม
ของกลุ่มเนาะ
ทั้งกลุ่มเลย ครับทั้งหมดนี่มีพื้นที่90กว่าไร่ครับ
90 กว่าไร่เลยนะครับ
90 93 94ไร่
ครับผม มาดูใกล้ๆนี่ผักสดมากเลยนะครับเนี่ย
ครับผักสดแล้วก็สวย
ครับ
นะฮะ
อันนี้คือประสิทธิภาพของปุ๋ยหมัก
ครับคือเป็นผลผลิตที่เราใจปุ๋ยหมัก
ครับ
โดยภูมิปัญญาของคนของกลุ่มเกษตรกรกลุ่มนี้ได้เรียนรู้มา
ครับผม
ครับแท้ที่จริงแล้วการทำเกษตรปุ๋ยเคมีสารเคมี มันปัจจัยสิ่งจำเป็น 100% สำหรับการทำเกษตร
ครับ
นะครับการทำเกษตรมันต้องคิดถึงหนึ่งก็คือ ต้นทุนนะครับต้นทุนด้านการผลิตที่มีต้นทุนต่ำมีความพอเพียงมีความปลอดภัยต่อสิ่งแวดล้อมต่อผู้ผลิตต่อผู้บริโภค
ครับ ครับ
นะฮะ ผลผลิตแต่ก่อนที่ทำการเกษตรที่เราบ่ได้เรียนรู้มาก่อนอ่ะปลูกอะไรอย่างก็ปลูกเหมือนกันหมดเลย
ครับ
ลงผักคะน้าก็ผักคะน้าเหมือนกันหมด
ทั้งแผงเลย
เป็นแผงเลยอะครับ
ครับ
ผักกวางตุ้งกับกวางตุ้งเหมือนกันหมดแล้วก็การใจพื้นที่นะครับที่ทำการเกษตรคือแปลงเกษตรทั้งเนี้ย คือใจพืชตระกูลเดียวปลูกแล้วปลูกแหมปลูกแล้วปลูกแหม
ครับ
นะครับเราบ่ได้เรียนรู้ว่าแท้ที่จริงแล้วถ้าเราปรับเปลี่ยนแปลงปลูกพืชที่ต่างตระกูลออกไปเนี่ย
ครับ
มันเป็นการจัดการพื้นที่ตีถูกวิธี
ครับ ก็คือทำให้ดินบำรุงดินไปในตัว
บำรุงดินไปในตัวแล้วก็สามารถทำให้ศัตรูพืช
ครับ
เชื้อโรคตีมันระบาดหรือว่ามันลุกลามหรือว่ามันทำลายผลผลิตเรา
ครับผมไม่เพียงเท่านั้นนะครับหลังจากที่เราเปลี่ยนมาใช้ปุ๋ยอินทรีย์แล้วเนี่ยผลผลิตนี่ก็ไม่ได้ หมายความว่าจะด้อยคุณภาพกว่าตอนใช้ปุ๋ยเคมีใช่ไหมครับ
ครับ มันคุณภาพจะดีกว่า
ครับ
คือผักมันจะบ่เฉา ผักมันจะบ่
ครับ
ช้ำ ผักมันจะมีความเข้มแข็ง
ครับ พูดอย่างเงี้ยอาจจะยังไม่เห็นภาพ งั้นรบกวนลุงช่วยตัดมาให้ผมดูหน่อย มาดูกันเลยนะครับ
มาดูได้เลยครับ
มาดูกันเลยเนี่ย
ครับ ผักตี้ใจ๊
ต้นนี่แบบ
ครับ
อย่างนี้เลยนะครับ เนี่ย
ต้นอวบๆ สวยๆ
อวบๆ นะครับ สวยๆ เลยนะครับ แล้วก็ใบก็งามนะครับเนี่ย
ครับ
เนาะ อันนี้คือผลผลิตจากปุ๋ย
ปุ๋ยธรรมชาติ
ธรรมชาติแท้ๆ
ปุ๋ยหมัก ปุ๋ยคอกนะฮะ มูลสัตว์ แท้จริงแล้วอาหารของพืชมันจะอยู่ตี้ปุ๋ยหมัก ปุ๋ยคอก ปุ๋ยตี้เกิดจากมูลสัตว์เนี่ย
ครับ
สุดยอดแล้วครับ เป๋นปุ๋ยของพืชผักตี้มีความยั่งยืนตวย แล้วก็ราคาถูก ต้นทุนถูก
ครับ
นะครับ ถือว่าเป๋นก๋านทำเกษตรแบบพอเพียง
ครับ แล้วแบบนี้มีคนมาดูงานไหมฮะ
เยอะครับ
เยอะเลยนะครับ
คนมาดูงานนี่ถือว่าเป๋นแหล่งตี้ปี้น้องเกษตรกรตี้อาชีพเดียวกั๋นต่างจังหวัดหลายอำเภอตี้มาศึกษาดูงาน
ครับ
มาอบรม มาแลกเปลี่ยนองค์ความฮู้กั๋น
ครับ
นะครับ
ทีนี้ครับ คืออย่างที่ลุงบอกเมื่อกี้ว่า อันเนี้ยมันก็เป็นผลผลิตหนึ่งจากแนวคิดเรื่องของการนำเอาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้
ครับ
เสร็จปุ๊บเนี่ยเราได้เรียนรู้อะไรจากมันบ้างครับ แนวคิดนี้
แนวคิดนี้คือตี้เฮาได้เรียนรู้ก็คือหนึ่งนะครับ ผลผลิตตี้เฮาทำหื้อมันเกิดขึ้นเป๋นรูปธรรมนะครับ แล้วก็สามารถลดต้นทุน
ครับ
สามารถลดต้นทุนแล้วก็สามารถจำหน่ายขายได้ราคาบ่แปงนักนะครับ แต่ก็สามารถมีชีวิตความเป๋นอยู่ตี้ดีขึ้นนะครับ ทำหื้อมีเงินเก็บ ทำหื้อเฮามีเหตุมีผล มีก๋านวิเคราะห์ มีก๋านวิจัย
ครับ
นะครับ ว่าพืชผักชนิดใดตี้ช่วงไหนตี้ราคามันจะขายได้ หรือว่าช่วงไหนตี้มันจะมีความเหมาะสมกับก๋านปลูกก๋านผลิตนะฮะ
ได้เห็นความมหัศจรรย์ของผลิตภัณฑ์ทางธรรมชาติ เรื่องราวของเศรษฐกิจพอเพียงมาถึงตรงนี้แล้วนะครับ เราเอาเรื่องราวดีๆ เหล่านี้บอกต่อกับลูกกับหลานชาวอุโมงค์ยังไงบ้างครับ
ครับ ก็ลุงก็ได้มีโอกาสนะครับ ได้นำภูมิปัญญาหรือองค์ความฮู้ตี้มีอยู่ในตั๋วอยู่แล้วเนี่ย ไปเป๋นวิทยากรหื้อกับละอ่อนเยาวชน หื้อกับนักเรียนหลายๆ โรงเรียนในอุโมงค์เนี่ย เกือบทุกโรงเรียนนะฮะ ไปปลูกฝังหื้อละอ่อน หื้อลูกหลาน หื้อเยาวชนคนรุ่นหลังเนี่ยได้ฮู้ว่า อาชีพเกษตรกรเนี่ย อาชีพของเกษตรเนี่ย คืออาชีพของคนอุโมงค์นะฮะ ตี้เฮามีอยู่มีกิ๋น มีฮ่ำมีเฮียน มีจั๊บมีจ่ายตึงวันน่ะ ก็ผลผลิตตี้ได้มาจากป้อจากแม่ตี้ทำก๋านเกษตร
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าว่าลูกหลานเนี่ยเป๋นคนอุโมงค์เนี่ย ถือว่าเป๋นภารกิจ ถือว่าเป๋นหน้าตี้ ตี้จะเป๋นพลเมืองตี้ดี แล้วก็สืบทอดภูมิปัญญาของคนรุ่นหลังอย่างลุงเขาเนี่ย หื้ออยู่ต่อไป เพราะว่าเกษตรมันจะบ่หายจากอุโมงค์ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเป๋นคนอุโมงค์ เป๋นพลเมืองตี้ดี สร้างชาติ สร้างบ้านเมือง ด้านก๋านเกษตรก็ถือว่าเป๋นภารกิจสำคัญ ภารกิจตี้ทุกคนจะต้องมีความรับผิดชอบร่วมกั๋น
เอาละครับคุณผู้ชมครับทั้งหมดนี้ก็คือรูปธรรมของเศรษฐกิจพอเพียงที่ชาวอุโมงค์นำมาประยุกต์ใช้กับแปลงผักของเขาเองนะครับซึ่งวันนี้นอกจากจะทำให้วิถีชีวิตความเป็นอยู่ของพวกเขาดีขึ้นแล้วความรู้ที่พวกเขาได้สั่งสมมาก็ยังสามารถส่งต่อให้กับผู้ที่สนใจอีกด้วยผ่านองค์ความรู้ที่เรียกว่ามหาวิทยาลัยแห่งตำบลอุโมงค์แห่งนี้ส่วนรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นติดตามชมช่วงหน้าครับ
พี่น้องประชาชนคนไทยเราเนี่ยผมคิดว่าในปัจจุบันก็ยังทำตัวเป็นเหมือนกับราษฎรนะครับที่ยังเกรงกลัวผู้มีอำนาจยังยอมรับผู้มีอำนาจก็คือยังอยู่ในวังวนของ การยอมรับอำนาจของคนอื่นของผู้ปกครองอย่างนี้นะครับซึ่งในความเป็นจริงเราในฐานะที่เราก้าวเข้าสู่ยุคของความเป็นประชาธิปไตยมาก็เป็นเวลาที่ช้านานแล้วผมคิดว่าพัฒนาการที่มันควรจะต้องเป็นสำหรับ พี่น้องเราก็คือการที่จะต้องก้าวเข้าสู่ความเป็นพลเมืองในระบอบประชาธิปไตยที่ต้องเข้ามารู้สึกเป็นเจ้าของนะครับรู้สึกเป็นเจ้าของกับชุมชนเป็นเจ้าของกับสังคมเป็นเจ้าของกับประเทศชาตินะครับเข้ามามีส่วนร่วมนะครับนอกจากนั้นแล้วเราต้องอยู่ในสังคมด้วยการยอมรับนะครับเสียงส่วนใหญ่ในขณะเดียวกันเราก็ต้องให้ความสำคัญกับคนส่วนน้อยในสังคมนั่นก็หมายถึงเราต้องอยู่กับสังคมคนในสังคมให้ได้นะฮะให้ได้ด้วยความรักความสามัคคีด้วยความมีน้ำใจช่วยเหลือเกื้อกูลกันนอกจากนั้นแล้วในอีกส่วนหนึ่งแล้วก็คือการอยู่บนพื้นฐานของการมีคุณธรรมนะครับมีการมีคุณธรรมมีความซื่อสัตย์สุจริตต่อตัวเองต่อเพื่อนบ้านต่อชุมชนต่อสังคมและก็ต่อประเทศชาตินะครับจากการที่เรามาขับเคลื่อนนะครับขับเคลื่อนตำบลสุขภาวะ ของ ในเขตพื้นที่ของอุโมงค์เนี่ยเราเห็นชัดเจนถึง พัฒนาการของพี่น้องชาวอุโมงค์ที่นี่ว่าณวันนี้เนี่ยผมยืนยันว่าคนอุโมงค์ที่นี่เนี่ย เข้าลักษณะของความเป็นพลเมืองนะครับเราจึงได้ ยกระดับของการ พัฒนาเทศบาลตำบล อุโมงค์นะครับจากศูนย์จัดการเครือข่ายที่จะให้เป็นที่แหล่งเรียนรู้ของชุมชนท้องถิ่นต่างๆเนี่ยนะครับ ขึ้นไปสู่เป็นสถานที่สำหรับการที่จะให้ความรู้หรือฝึกนะครับหรือสร้างนะครับหรือสร้าง ความเป็นพลเมืองให้เกิดขึ้น จากพื้นฐานของความเป็นพลเมืองของคนอุโมงค์ไปยังพี่น้องชุมชนอื่นๆ
จากการที่เราได้เห็นศักยภาพด้านสิ่งแวดล้อมอันนำไปสู่การปรับประยุกต์ใช้ของชุมชนชาวอุโมงค์ไปแล้วนะครับวันนี้ชาวอุโมงค์กำลังก้าวไปสู่ก้าวที่สำคัญอีกก้าวหนึ่งนั่นก็คือการเป็นมหาวิทยาลัยอุโมงค์นั่นเองพี่สมศักดิ์ครับจากวันที่ชาวตำบลอุโมงค์เป็นชาวตำบลอุโมงค์ธรรมดาทั่วไปมาจนถึงวันนี้เราเป็นศูนย์เรียนรู้แล้วก็กำลังก้าวไปสู่มหาวิทยาลัยแล้วเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นบ้างครับ
ก่อนที่เราจะ มาเข้าสู่ของตำบลการเรียนรู้นะศูนย์การเรียนรู้นะมันก็จะเป็นการจัดระบบเอาแหล่งเรียนรู้นะที่เขาใช้คำว่าแหล่งเรียนรู้เนี่ยคือกลุ่ม
ครับ ครับ
องค์กรต่างๆชาวบ้านเนี่ยเขาทำอยู่เนี่ยเราก็เอามาถอดนะครับยกระดับโดยจัดระบบมา
ครับ
ถอดบทเรียน
คือหมายความว่าคือตัวชาวบ้านเนี่ยเขาก็เรียกว่ามี
มีดี
ดีของเขาอยู่แล้วนั่นแหละเพียงแต่เราจับเข้ามาให้สู่ระบบ
ใช่ ใช่ ใช่ใช่ อันนี้เป็นหลักการของการเรียนรู้คือเอาของดีที่เขามีอยู่เขาเรียกว่าทุนศักยภาพนะที่ชาวบ้านมีอยู่เอามาทีนี้เมื่อก่อนเราก็ทำไปมันไม่ได้ถ่ายทอดพอเราจะเป็นศูนย์เรียนรู้ให้เขามาแลกเปลี่ยนมันก็จะต้องมีการจัดระบบตรงนี้อันนี้คือสิ่งที่อุโมงค์พัฒนาขึ้นชาวบ้านก็เป็นวิทยากรพัฒนาตัวเอง
ครับ ครับ
ถูกยกระดับขึ้นมาให้เป็นระบบ
อืม ครับ
ให้จับต้องได้ชัดเจนขึ้น ขั้นต่อไปเนี่ยนะครับมันก็เกิดสิ่งที่เรียกว่า มันสอดคล้องกับการสร้างพลเมืองอันนี้คือที่มาที่ไปของมหาวิทยาลัย
ครับผม
การสร้างพลเมืองเนี่ยเมื่อเรามีทุนมีพื้นฐานมีกลุ่มมีองค์กรชาวบ้านที่ดีแล้วเนี่ยสิ่งที่ต้องยกระดับขึ้นไปกว่าความเป็นเขาเรียกประชาชนก็คือจะต้องยกระดับการพัฒนาเขาให้เป็นสู่ความเป็นพลเมือง
ครับ
คนที่เป็นพลเมืองได้มันก็ต้องมีคุณลักษณะพิเศษ กว่าผู้อื่น
ครับยังไงครับ
เช่นมีความอิสระทางความคิด มีบทบาทที่จะเข้าไปจัดการกับปัญหา ของชุมชนของผู้อื่น
ครับ
มีจิตอาสามีความเสียสละ เห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตนมีความซื่อสัตย์สุจริตอันนี้คือเป้าหมายของการพัฒนาคน เราเชื่อว่าถ้าคนมีคุณภาพขนาดนี้แล้วเนี่ย เขาจะพึ่งตัวเองได้
ครับ
ตรงนี้นะมันจะต้องพัฒนามาเป็นหลักสูตรซึ่งเราจะมีกลุ่มวิชาของ กลุ่มของหลักสูตรเนี่ยอยู่3กลุ่ม
ครับ
กลุ่มวิชาด้วยกันก็คือกลุ่มเรื่องของการวิชาว่าด้วยการสร้างพลเมืองวิชาว่าด้วยการพัฒนาเครื่องมือความเป็นพลเมือง
อืม
วิชาว่าด้วยเสริมสร้างระบบการดูแลสุขภาพของชุมชนมี 3ตัวเนี่ยให้มาเรียนรู้ซึ่งในแต่ละวิชาก็จะมีรายละเอียดแตกย่อยออกไปมีวิชาย่อยออกไป
ครับ ครับ
ที่ให้เรียนรู้
ฮะ
การมาเรียนกับเราเนี่ยมีหลักมีเงื่อนไขอย่างว่าท่านจะต้องไปกำหนดคน ที่เกี่ยวข้องการพัฒนาของท่าน จำนวนประมาณเช่น30คน
ครับ
ประกอบส่วนประกอบต่างๆแล้วมาเรียนรู้กับเราใน4 คืน 5 วันห้ามกลับ
4 คืน 5 วันห้ามกลับนะ
มาเรียนรู้ในวิถีชีวิตของ
ห้ามโดดเรียนด้วยนะ
ห้ามโดดเรียนอันนี้ก็คือมาเรียนว่า ตรงเนี้ยหลักสูตรของเราเนี่ยที่เราสร้างขึ้นเนี่ยมันมีอะไรนะครับทำอย่างไรมีกระบวนการทำอะไร
เพื่อให้เข้าถึงแก่น
ในการสร้างพลเมืองใช่ เสร็จแล้วไปเรียนรู้เนี่ยการถ่ายทอดเรียนรู้ทั้งภาคทฤษฎีแล้วก็ไปเรียนรู้ทั้งภาคปฏิบัติคือชาวบ้านที่เกิดขึ้นชาวบ้านก็เป็นครูนะ
บัตร ครับ
เป็นอาจารย์เป็นมาสอน
ฮะ
ถ้าเราสร้าง ให้ความสำคัญกับชาวบ้านรูปธรรมที่มันเกิดขึ้นในพื้นที่มันจับต้องได้จริง
ครับ
เราไม่เรียนเฉพาะวิชาการเฉยๆอันนี้มันจะจับต้องได้พอเขามาเรียนเนี่ย มีเงื่อนไขต้องมาเรียนนะครับใน4 คืน 5 วันอาจจะสัก2 รอบ
ครับ
เรียนรอบแรกแล้วกลับไปดูในพื้นที่ของท่านแล้วไปทำ ไปปฏิบัติก็ไปปฏิบัติ
ครับ
เสร็จแล้วก็กลับมาเรียนทบทวนแล้วไปปฏิบัติแล้วเราก็จะติดตามประเมินผลมีงานวิจัยซึ่งเราเอามจรเนี่ยเข้ามารองรับตามผล
ครับ ครับถ้างั้นแล้วจุดหมายปลายทางที่เราวางไว้ครับกับตัวศูนย์เรียนรู้ที่อุโมงค์เองตัวมหาวิชยาลัยแห่งนี้เนี่ยมองจุดหมายปลายทางไว้ยังไงบ้างครับ
เกิดใจ ก็จุดหมายปลายทางก็อย่างที่บอกนะครับว่ามันเป็นเรื่องเป้าหมายของการพัฒนาเพราะฉะนั้น เราบอกว่า ถ้าเรา ยกระดับ ภาคประชาชนหรือผู้เกี่ยวข้องของเราในพื้นที่ให้เป็นมีคุณสมบัติคุณลักษณะความเป็นพลเมืองได้นะ มันก็คือสิ่งที่เป็นสุดยอด
ครับ
ที่จะต้องไปช่วยเหลือคนอื่นมันก็สามารถจัดการตนเองได้นะครับการพัฒนาของอุโมงค์ก็จะสามารถแก้ไขปัญหาของตัวเองได้ในพื้นที่แล้วก็เป็นที่เรียนรู้แล้วกระจายไป มันเป็นเกิดเครือข่ายที่มาเรียนรู้เรายังเปิดให้ผู้สนใจทั่วไปที่จะมาเรียนรู้เลือกเรียนรายวิชาได้เช่นเรียนเฉพาะวิชาสร้างพลเมืองวิชาการพัฒนาเครื่องมือสร้างพลเมือง
ครับ
วิชาเสริมสร้างอะไรเลือกเรียนได้เลือกเรียนเฉพาะอันนี้คืออันหนึ่งที่ต้องเลือกเรียนแต่สิ่งที่อุโมงค์ต้องทำก็คือ ให้ชาวบ้านได้เรียนรู้ในหลักสูตรตรงนี้ด้วยในชาวบ้านในพื้นที่ของตำบลอุโมงค์เพราะฉะนั้นมันจะถูกพัฒนา
คือนอกจากเราเป็นผู้ให้ความรู้แล้วเรายังต้องได้ความรู้กลับมาด้วย
ใช่มันจะต้องพัฒนาการพัฒนาคนการสร้างศักยภาพเนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่ากระบวนการพัฒนาไม่มีที่สิ้นสุดแต่มันเป็นกระบวนการอย่างน้อยเนี่ยใครเข้ามาร่วมกิจกรรมแล้วเนี่ยมันจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นพัฒนาการเป็นการยกระดับ
ครับ ครับ
การเรียนรู้ของตัวเองขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆพอผ่านกระบวนการเนี่ยผลกับปฏิบัติ เราตั้งไว้100อาจจะไม่ได้100ก็ได้แต่ท่านได้มารู้มาเห็นในกระบวนการท่านปรับวิธีคิดวิธีการพัฒนาตนเองยกสู่ความเป็นพลเมืองแล้วอันนี้ก็คือสิ่งที่ได้สูงสุด
ที่สุดยอด
สุดยอดถ้ามันเกิดขึ้นเต็มพื้นที่แล้วจะเกิดอะไรขึ้นเกิดเต็มพื้นที่ของประเทศนะ
สุดยอดแล้ว ครับ ฮะ
อปทเนี่ยองค์กรปกครองท้องถิ่นเนี่ยมันมีตั้ง 7-8 พันกว่าแห่ง
ครับ
ซึ่งเขาเรียกการกระจายอำนาจหลักการของการกระจายอำนาจไปสู่ที่ องค์กรปกครองท้องถิ่นซึ่งเขาบอกว่าเขาตั้งสมมติฐานว่าองค์กรปกครองท้องถิ่นเหล่านี้ใกล้ชิดกับชาวบ้านสามารถแก้ไขปัญหาของชาวบ้านได้แต่ถ้าเราพัฒนา ทั้งเรื่อง กระบวนการเรียนรู้ของอปทต่างๆเหล่านี้ให้เกิดขึ้นเต็มพื้นที่ประเทศแล้วก็กลับไปทำพื้นที่เราตรงนี้เป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่มาก
ครับ
ในภารกิจของท้องถิ่นแล้วก็มันจะช่วยสร้างของประเทศชาติ ให้ยกระดับขึ้นในสูงสุด
อืม ครับ
เป็นภาระหน้าที่ของท้องถิ่นที่ต้องร่วมกันสร้างความเป็นพลเมืองเป็นภารกิจ
ครับ ตรงนี้ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งนะครับซึ่งตรงนี้ต้องขอบคุณพี่สมศักดิ์มากนะครับที่มาร่วมพูดคุยอย่างนี้ครับขอบคุณมากครับ
ครับ
มาถึงตรงนี้นี่เราเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับ ว่าจริงๆแล้วการสร้างคนให้มีคุณภาพนั้นไม่ใช่เราจะสร้างวันนี้แล้วพรุ่งนี้จะได้เลย แต่มันคือการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง และพัฒนาอย่างไม่มีที่สิ้นสุด แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราได้คนคุณภาพมาแล้ว ก็จะทำให้ประเทศนั้นมีคุณภาพตามไปด้วยนั่นเอง แล้วทั้งหมดนี้ก็คือรายการจุดประกายในสัปดาห์นี้ครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในสัปดาห์ต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ